สวัสดีครับบุรินทร์เจอนี่ในวันนี้นะครับเรายังอยู่ที่จังหวัดกระบี่อยู่นะครับจากเทปที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พาคุณไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปดูสถานที่สำคัญนะครับให้เห็นว่ากระบี่เองเนี่ยไม่ได้มีแค่ทะเลอย่างเดียวนะครับยังมีสิ่งที่น่าสนใจเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติด้วยนี่หลากหลายมากเลยทีเดียวและในวันนี้นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวอาจจะเรียกได้ว่าเป็น unseen ก็ได้เพราะว่าเพิ่งจะเปิดมาไม่กี่ปีเองนะครับนั่นก็คือน้ำพุร้อนเค็มนะครับหลายๆคนอาจจะงงว่าน้ำพุร้อนเค็มมันคืออะไรวันนี้แหละครับเราก็จะมาพูดคุยกับหนึ่งในผู้ดูแลธุรกิจนะครับซึ่งก็เป็นกระบี่น้ำพุร้อนเค็มรีสอร์ทนั่นเองนะครับนั่งอยู่ข้างๆผมคุณกัมปนาทบุญพ่อมีผู้จัดการฝ่ายการตลาดของกระบี่น้ำพุร้อนเค็มรีสอร์ทสวัสดีครับการพูดคุยกับคุณอามเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของที่มาของที่นี่ก่อนดีกว่ามีความเป็นไปเป็นมายังไง
สวัสดีครับ คุณพ่อได้มาทราบว่าที่นี่มันมีน้ำพุร้อนเค็ม ที่ช่วยเกี่ยวกับการรักษาโรคแล้วคุณพ่อเนี่ย ท่านปวดหลัง
ประสบปัญหากับตัวเอง
ลองมาแช่ดูครับ
คุณพ่อคุณอามเนี่ยก็ไปแช่ที่ของกรมอุทยานก่อน
ใช่ครับ
นะ
ก็
แล้ว
3 เดือนครับหายเลยครับ
ครับ โอ้สุดยอดมากครับ
หายเลยครับ หลังจากนั้นคุณพ่อก็เลยคิดว่างั้นก็อยู่ที่นี่เลย สร้างรีสอร์ท
ครับ
จากในที่ที่เคยมีอยู่แล้ว ให้กรมทรัพยากรมาช่วยสำรวจให้ครับ
ครับ ครับ
ก็เจอธารน้ำ
คือขุดไปแล้วก็เจอเลยเป็นธรรมชาติเลย
ใช่ครับ โดยไม่ต้องดูดเพราะว่ามันมีแรงดันธรรมชาติอยู่แล้วครับ
โอ้สุดยอดมากๆก็เลยทำเป็นรีสอร์ทเลยแล้วของรีสอร์ทเองเนี่ยได้มีการแบ่งโซนเป็นโซนอะไรบ้าง
มี 3 โซนนะครับ
ครับ
โซนแรกก็จะเป็นวิลล่าเป็นห้องมาตรฐาน โซนที่ 2 ก็จะมีห้องที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อืม
แล้วก็เป็นห้อง ที่มีบ่อในห้องเลย บ่อแช่เป็นออนเซ็นในห้องเลยครับใช่ครับส่วนตัวครับ
อืม ส่วนตัว อืม
แล้วก็โซนที่ 3 จะเป็นตึก ที่ตึกนี้ก็จะมีห้องจำนวนมากหน่อย เพื่อรองรับกลุ่มใหญ่ ๆ เพราะว่าทางเรารับ
อืม
จัดสัมมนาอะไรด้วย
ถือว่าเป็นเรียกว่าออนเซ็นได้ไหมอะคุณนามมันก็คือแร่ธาตุเหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ครับเป็นแร่ธาตุครับ เพราะว่าที่นี่แร่ธาตุไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าเป็นน้ำเค็ม
อืม ครับ อืม
ที่เดียวในประเทศ
ครับที่เดียวในประเทศแล้วเห็นบอกว่าเป็นมีอยู่สองที่ในโลกด้วย
ใช่ครับ
อยากมาแช่เนี่ยเขา ต้องมีอาการอะไรหรือเปล่าหรือคนปกตินี่ก็แช่ได้มันช่วยอะไรได้บ้าง
คนปกติก็แช่ได้ครับ
ครับ
ถ้าเป็นคนปกติก็ทำให้เลือดลมเวียนดีสุขภาพก็ดี
อืม ครับถ้าเกิดว่าคนที่เขาอาจจะไม่สบายส่วนใหญ่แล้วมีเป็นอาการยังไงครับ
ส่วนใหญ่ที่มาก็ เกี่ยวกับเส้น เกี่ยวกับกล้ามเนื้อ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
ครับ
เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อื
ครับผมจากที่
ม
นั่งรถเข็น
ครับ
ก็ ดีขึ้นเดินได้บ้างครับผม
ก็แต่ก็ต้องมาแช่อย่างต่อเนื่อง
อย่างต่อเนื่องครับอย่างน้อยก็วันเว้นวันหรือทุกๆวัน
อืม อืมแล้วโดยปกติวิธีการแช่เนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้างอะครับคุณอาม
ครั้งหนึ่งก็ไม่ควรเกิน30นาที
ครับ
ในแต่ละครั้งเนี่ยการแช่เนี่ยก็ไม่ควรเกิน10นาทีต่อครั้งที่ลงไป
อืม
ที่บ่อในรีสอร์ทเราก็จะมีป้ายบอกว่าข้อควรปฏิบัติเราจะมีทุกที่ครับ
อื
ว่าควรจะปฏิบัติอย่างไร
ม
ครับผม
อืมแล้วในอนาคตล่ะครับว่าเราคิดว่าธุรกิจของเราเนี่ยนอกจากคนไทยแล้วเนี่ยมันสามารถโตไปหาประเทศไหนหรือโซนไหนได้บ้าง
ที่มองไว้ก็มีประเทศจีนครับ
โอเค
เพราะคนจีนเองก็ชอบแช่น้ำร้อน
อืม
ไม่แพ้ญี่ปุ่นเลยครับ
อืมแล้วน้ำพุร้อนที่อยู่ใต้ดินของเรานี่มันก็มีการไหลเวียนอยู่ตลอดเวลามีการเพิ่มใหม่อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับโอ้ยวันนี้ดีเลยถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆคุณนาม
ครับผม
<laughs> ถ้าอย่างนั้นอาจจะต้องให้คุณนามฝากแล้วล่ะครับว่าในมีทำเลดีแบบนี้แล้วเนี่ยลองฝากผู้ชมบุรินทร์เจอนี่ในวันนี้หน่อยดีครับว่าต้องทำยังไงบ้าง
ก็ของเราตอนนี้เรายัง ไม่ได้เปิดเต็มตัวนะครับเราก็เปิดประมาณ
ครับ
60% ของพื้นที่ที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้สามารถติดต่อเราได้ทางผ่านทาง
อืม
เพจน้ำพุร้อนเค็มรีสอร์ทครับ
อืม
ครับผม แล้วก็เบอร์โทรของรีสอร์ทนะครับ 096-284-8669 ครับแล้วก็ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยครับ